มาเดินดูปลา มาหาเป่าปลา ปลาช่อนลอย ไม่จะมีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ รู้สึกว่าน้ำมันเยอะ น้ำเยอะบางทีมันเหลืองน้ำมันก็ไม่อยู่นะ ก็จะว่ายไปทั่วแหละ แต่ต้องลุยน้ำท่วม น้ำมันท่วม ลอยตัวดำๆอยู่นี่ จิ้มตูดมันหน่อยดิ <laughs> นู่นตัวนะลอยนู่น ตัวไม่ใหญ่อะ มีแต่ช่อนแบบนี้ ดูนี่มันจะโผล่ไหม โผล่ลองเป่าดูนี่จะโดนปะ อยู่นั่นเห็นแต่เงาเงา เดี๋ยวไปดูตรงอื่นก่อนดีกว่า ตัวมันเล็กว่ะ กระสงกระสง เนี่ยเจอปุ๊บก็ต้องเอาเลย ไปลีลาไม่ได้ เจอปุ๊บก็ต้องเป่าปั๊บแหละ ไปหา ไปตองกันกล้วยก่อน มันอยู่ใต้น้ำด้วยเนี่ยมันเจอแล้วมันรีบลงไง มันลงวูบลงใต้น้ำเลย เด็ดได้ไหมเนี่ย นึกว่าไม่ออก มันจะเหมือนงูเหลือมนะไอ้กระส่งเนี่ย ทะลุเนี่ย ลูกดอกอันนี้มันน้ำหนักมันไม่มีแล้วมันเบาแล้ว จริงๆแล้วลูกดอกต้องใช้ให้มันมีน้ำหนักถ่วงที่หัวลูกดอกอ่ะ มันจะ เวลาเราเป่ามันจะมีน้ำหนักพุ่งไปไกลหน่อย แล้วน้ำหนักของมันเนี่ย มันจะไป พูดง่ายๆว่า ทำให้เวลา เหมือนกับเราเอามีดแทงไปนะแทงเบาๆมันก็ไม่เข้าใช่ไหม เพราะน้ำหนักมันไม่มี แต่ถ้ามีน้ำหนักพอแทง เข้าไปมันก็ เข้าง่ายหน่อยแล้วก็จะทะลุ แต่ก็ขึ้นอยู่กับลมเราด้วย เวลาเราเป่าถ้าลมเป่าเรามันน้อยหรือ ลมเป่าไม่ดีอ่ะ มันก็จะไม่ได้ผล หลุดง่าย หรืออาจจะไม่เข้าไปครึ่งอย่างเงี้ยพอมันดิ้นมันก็หลุดมันไม่ทะลุไง พอไม่ทะลุมันก็จะไม่ติดเงี้ยงมัน ไม่ติดเงี้ยงลูกดอก แต่ก่อนเข้ามาเป่าส่วนนี้ ได้ทีก็2ตัว3ตัว บางทีก็เจอตัวละครึ่งโล แต่ส่วนใหญ่ที่เจอจะ3ขีด3ขีดกว่า4ขีด ครึ่งโลหายากนี่ตัวนะ นี่น่าจะสัก3ขีดได้มั้ง ลงมาแล้วด้วย โผล่อีกว่าก็ไม่รู้ บางที อ๋อโผล่ด้วยโผล่ด้วยเนี่ยโผล่ใกล้ๆนี่ แต่มันติดนี่ที่มันติดต้นไม้นี่ดิ เป่าได้ไหมเนาะ ต้องลองดู ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหไม่โดนเฉยเลย โอ้ยได้ตะเก็ด โดนอ่ะได้ตะเก็ด ดูดิไม่เข้าอ่ะ โอ้ยเชือกมันพันกันในลำกล้องอ่ะดูดิดิ ได้ตะเก็ดมานี่ เห็นไหม แสดงว่านี่เชือกมันพันกันปะ แม่ดูดิ เสียดายเนี่ยตัวสวยด้วยตัวนี้3ขีดเลยเนี่ย หมดกัน เละเลย <laughs> เชือกพันกันเละเลยทีนี้ เห็นไหมบอกแล้วนะลุงไม่เคยใช้หรอกแบบเนี้ยพอมาใช้แล้วมันจะเนี่ยเวลาบางทีมันจะเกิดปัญหาอย่างนี้แหละ มันก็จะทำให้ปลาเนี่ยหลุดไป ก็จะอด ดูสิพันกันยังไงไม่รู้เนี่ย เมื่อกี้เพิ่งจะพูดไปว่าเดี๋ยว มันใช้แล้วเดี๋ยวมันจะ อาจจะมีปัญหาหรือพันกัน ยังไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหม เนี่ยได้ตะเกียบขึ้นมาดูดิ ทีนี้มันก็ไม่โผล่แล้วเนี่ย <laughs> ถ้ามันเหมือนกับว่ามันพันกันแล้วมันจะดึงลูกดอกให้ มันช้าลงอ่ะความเร็วมันช้าลง อันนี้ก็จะเป็นพระองค์ เขาเรียกพระองค์ พอพานสระอะ แล้วก็องค์เฉยๆไม่มีคอกรัน อันนี้ไว้ขึ้นลิ้นจี่ นี่เป็นส่วนลิ้นจี่ทั้งนั้นแหละ มีก็ปนส้มปนอะไร นี่ตัวนึง ฟุบไปแล้ว มันจะอยู่แถวข้างตลิ่งอ่ะปลาช่อนอ่ะ ช่วงนี้ เพราะมันก็ต้องหากินปูกินลูกป่า เจอแล้วไปลอยอยู่นู่น ลูกดอกมันก็ไอ้นี่แล้วด้วยมันเก่าน้ำหนักมันไม่มีแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำไอ้ลูกใหม่ลูกใหม่เนี่ยที่ทำไว้มันหนัก น่าจะใช้ลูกนั้นได้ วันนี้ว่าจะทำแล้วขี้เกียจทำเอาลูกเก่ามาใช้ก่อน น้ำหนักมันก็ไม่ค่อยมีลูกเก่าเนี้ย โผล่ด้วย ไกลเหลือเกิน นู่น จะถึงไหมนะ ตัวสวยด้วยนะมันหันหน้ามาทางนี้ด้วย <laughs> เนี่ยถ้าปลาหันหน้ามาเป่ายาก คือไม่ต้องเป่าเลยอะเป่าไปโอกาสไม่ได้เลยอะ ต้องให้หันข้างอย่างเดียวหรือเฉียงๆไปแล้ววิ่งแล้ว นู่นนู่น ไกลๆ โดนไหม ไกลน่าดูเลย ไม่น่าโดน แต่ก็ไม่แน่ฮะ ลูกดอกไม่ลอยเลยอะ มันไปติดดินข้างตลิ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะโดนอยู่นะ นี่วิ่งมานี่โดนจริงด้วย เปิดกล้องหรือเปล่าไม่รู้นี่ อ๋อเปิด นึกว่าไม่ได้เปิด เสียหน้าหมด จะอยู่หรือเปล่าแล้วเนี่ยโดน ลูกดอกมันเบาด้วย แล้วมันก็ไกล โดนนะแต่มันอยู่ตรงนี้ละ โดนไม่ได้โดนจุดสำคัญมันก็อยู่ยากนะ บางทีอะลูกดอกอาจหลุดได้ วิ่งไปนู่นนู่นไปนู่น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  โอ้ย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  นี่ตัวสวยด้วยมันเริ่มเลย นี่ เป็นไงแล้ว เข้าคอพอดีเลยเห็นไหม เนี่ย พอดีเลย ต้องถอดหมวกออกมา <laughs> เดี๋ยวมันไม่ชัด นี่ยิงไกลๆนี่ โธ่ลมยังดีอยู่ ใส่หมวกก่อน ไม่ใส่หมวกจะปลดไม่ได้ เพราะหมวกนี้ตั้งแล้วคือตั้งเลย ทะลุจะต้องทำไง ถ้าทะลุโอ้โหหักเลยตายแล้วอะไรไม่ได้มาด้วย อะไรนี่ไม่ได้เอามา ทะลุแล้วก็ต้อง เสียบไปตามทะลุเนี่ย เสียบไปตามนี้ ดึงลูกดอกออก แล้วลูกดอกเสียบกลับมาที่เดิม แค่นี้หลุดแล้ว นี่ตัวนี้ตัวสวย ตัวนี้3 ขีด แล้วก็ร้อยเหงือก เรียบร้อย ต่างกันเลยตัวแรกปลากระสง ลุงเหน่งลืมเอาไอ้นี่มา ก้านสำรอง นี่หักไปแล้วด้วยลอยต้องเมืองอยู่นู่นนะ เนี่ยก้านสำรองตัวเนี้ย ดูนี่จะใส่ได้ไหม ถ้ายังได้อยู่ก็โอเคอยู่ กลัวมันจะตื้นนะนี่นั่นไงตื้นจริงด้วย ลองดู มั่วๆไปก่อน มันยังพอได้อยู่ กลัวมันหลุดนะไม่ใช่หรอก โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ให้ดูให้ชมกัน พอสมควร เดี๋ยวถ้ายังไงแล้ว ค่อยไปดูสรุปว่าจะได้สักเท่าไหร่ หรืออาจจะได้เท่านี้เท่าเดิม หรืออาจจะมากกว่านี้ เดี๋ยวต้องคอยดูกัน คลิปนี้ก็ เอาแค่ พอได้รู้ได้เห็น ว่าลุงเหน่ง ออกมาหาปลาช่อนแบบไหน เป่าเป็นไง เป่ายังไง ได้แบบไหน ไม่ได้โม้ ตัวเป็นโลก็เคยได้มาแล้วนะ ตัวละ8 ขีดก็ได้มาแล้ว ลูกดอกอันนี้แหละ แต่นี้ไอ้ พอรับไปเรื่อยใช้ไปเรื่อยมันก็ สึกหรอน้ำหนักมันก็เบาลง พอมันเบาลงเราต้องใช้แรงใช้ลมเยอะไง ขึ้นอยู่กับเราพันตูดลูกดอกด้วยมันเลยไล่ย่าง บวกกัน โอเคแค่นี้ก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี พูดให้เห็นหน้าหน่อยแล้วกัน ก็พอแค่นี้ก่อนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมีเงินใช้ พรุ่งนี้วันหวยออกด้วยมั้งวันที่ 1อ่ะ ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกคนเด้อ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ ก็สรุปว่าได้มา3 ตัว ยังไม่ได้ชั่งเลย